สวัสดีครับผมเต้เล Channel วันนี้อยู่กันในสรุปเนื้อเรื่องเกม Nier Gestalt เกมนี้จะเป็นภาคแยกของซีรีส์ Drakengard เนื้อเรื่องขยายต่อมาจากตอนจบแบบที่คามกับแองเจลัสโดน missile ยิงร่วงไปในภาคหนึ่ง โดยตัวเอกและแนวทางของเรื่องจะเปลี่ยนไปจากเดิมทั้งหมด แต่ที่เหมือนกันคือความสับสนในการอธิบายเรื่องกับการข้ามไทม์ไลน์ไปไปมาๆเอาเป็นว่าเชิญไปฟังกันเองคำเตือนคลิปนี้ spoil เนื้อเรื่องทั้งหมดของเกม อาจมีภาพหรือเนื้อหาไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็กอยากเล่นเองเข้าใจเองปิดคลิปได้ เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นในปี สองพันสี่สิบเก้า ท่ามกลางพายุหิมะณซากปรักหักพังของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ชายชื่อเนียและลูกสาวของเขาโยนาถูกจู่โจมโดยสัตว์ประหลาด เนียพยายามต่อสู้กับศัตรูเพื่อปกป้องลูกสาวที่มีอาการป่วยเรื้อรังจากไวรัสประหลาด ซึ่งกวาดล้างสังคมมนุษย์จนแทบจะสูญพันธุ์ อย่างไรก็ตามเนียไม่สามารถต้านทานพวกสัตว์ประหลาดได้ จนเขาจำเป็นต้องทำพันธสัญญากับหนังสือพูดได้เล่มหนึ่ง เพื่อหยิบยืมพลังของมันในการปกป้องโยนา หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง ปีต่อมาเนียและโยนาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่เทคโนโลยีแทบจะสูญสลายไปแล้ว เนื่องจากการเดินทางไปมาระหว่างหมู่บ้านค่อนข้างอันตรายจากสัตว์ประหลาดที่ถูกเรียกว่าเฉดซึ่งคอยโจมตีนักเดินทางเสมอ เนียพยายามจะหาทางรักษาอาการป่วยของโยนาจากไวรัสที่ชื่อ Black Scrawl ที่ทำให้เธอมีอาการไออย่างรุนแรงทุกครั้ง จนกระทั่งเนียเล่าเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้ที่ชื่อลูนาเทีย ซึ่งอาจจะรักษาอาการป่วยของโยนาให้ฟัง เธอจึงออกตามหาดอกไม้ชนิดนี้เพียงลำพังทำให้เนียที่เพิ่งกลับจากการทำงานจำเป็นต้องไล่ตามลูกสาวของตัวเองไปด้วยความเป็นห่วง ระหว่างทางโชคชะตาได้พาเขามาพบกับหนังสือพูดได้เล่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากริมมัวไวส์จนเนียกับไวส์ได้ทำพันธสัญญาต่อกันและช่วยโยนาได้สำเร็จ แต่อาการของโยนาก็กำเริบขึ้น หลังกลับไปที่หมู่บ้านเนียได้ยินตำนานเกี่ยวกับกริมมัวไวส์ซึ่งเล่าว่าหนังสือสีดำที่ชื่อกริมมัวนัวจะคอยแพร่กระจายโรคภัยมาสู่มนุษย์ ในช่วงเวลานั้นกริมมัวไวส์ที่เป็นหนังสือสีขาวจะปรากฏขึ้น พร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า Silver Sage เพื่อนำความสงบสุขคืนสู่มนุษยชาติทำให้เนียตัดสินใจว่าจะลองเสี่ยงออกตามหา Silver Sage เพื่อกำจัดไวรัสในตัวโยนาให้หมดไป ระหว่างการออกตามหา Silver Sage เนียได้เผชิญหน้ากับไคเน่หญิงปริศนาที่ใช้พลังของเฉดได้ เนียและไคเน่เริ่มสู้กันเพราะความเข้าใจผิดอย่างไรก็ตามการต่อสู้ของทั้งสองถูกขัดจังหวะ ด้วยเฉดที่มีลักษณะคล้ายกิ้งก่าขนาดยักษ์ชื่อฮุกพวกเขาจำเป็นต้องร่วมมือกันสู้จนไคเน่สามารถไล่มันไปได้ ก่อนที่ไคเน่จะประกาศว่าเธอกำลังตามล่าเฉดตัวนี้อยู่ เนียจึงอาสาจะช่วยไคเน่ในการกำจัดฮุกทั้งคู่ไล่ตามมันไปถึงหมู่บ้านของไคเน่ในระหว่างการต่อสู้เนียก็รู้ว่ายายของไคเน่ถูกฆ่าทำให้เธอมุ่งมั่นจะล้างแค้นให้คนในครอบครัวตัวเอง สุดท้ายเนียก็ใช้พลังของไวส์กำจัดฮุกได้ และโน้มน้าวให้ไคเน่ร่วมทางไปกับเขาเพื่อตามหาวิธีรักษาอาการป่วยของโยนาทั้งสามออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อรวบรวม Silver Sage และหาเบาะแสของกริมมัวนัว ระหว่างทางพวกเขาได้รู้จักกับอีมิลเด็กชายที่ผนึกดวงตาของตัวเองเอาไว้ เพราะเขาสามารถทำให้ทุกสิ่งที่ตัวเองมองกลายเป็นหินได้ หลังจากนั้นหมู่บ้านของเนียก็ถูกบุกโจมตีโดยกองทัพเฉดรวมถึงเฉดขนาดยักษ์ตัวหนึ่ง เนียไวส์ไคเน่และอีมิลร่วมมือกันต่อสู้กับเฉดทั้งหมดที่บุกเข้ามาในหมู่บ้าน แต่ระหว่างที่ทุกอย่างกำลังชุลมุนอยู่นั้น เนียถูกลอบโจมตีโดย Shadow Lord ผู้ถือครองกริมมัวนัวและเป็นผู้บงการเฉดทั้งหมดที่บุกโจมตีหมู่บ้าน เนียได้รับบาดเจ็บขณะเดียวกันไวส์ก็ถูกนัวโน้มน้าวให้ย้ายข้างมาช่วย Shadow Lord ในการสร้างโลกใหม่แต่ไม่สำเร็จ เนียพยายามต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามเพื่อชิงตัวโยนาที่ถูก Shadow Lord ควบคุมเอาไว้ อย่างไรก็ตามเนียไม่สามารถต้านทานพลังของนัวได้ เขาได้รับบาดเจ็บหนักจากการต่อสู้ขณะที่โยนาถูกลักพาตัวไปโดย Shadow Lord ในเวลาเดียวกันนั้นไคเน่ก็ขอให้อีมิลทำให้เธอกลายเป็นหิน เพื่อผนึกเฉดที่เธอกำลังรับมืออยู่จนคนที่เหลือรอดชีวิตจากสถานการณ์นี้มาได้ ห้า ปีต่อมาเนียยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านเดิม โดยไม่ละทิ้งความหวังในการตามหาตัวโยนาขณะเดียวกันพวกเฉดก็ทวีความแข็งแกร่งขึ้น ส่งผลให้การใช้ชีวิตและการหาอาหารของคนในหมู่บ้านยากกว่าเดิมมาก เวลาต่อมาอีมิลเชื่อว่าเขาค้นพบวิธีที่จะกำจัดพลังของตัวเอง และช่วยไคเน่ให้กลับเป็นปกติได้ อีมิลพาเนียไปยังห้องทดลองชั้นใต้ดินของคฤหาสน์ที่อีมิลอาศัยอยู่ พร้อมทั้งเล่าอดีตของตัวเองให้ฟัง อีมิลบอกว่าเขาและน้องสาวชื่อฮาลัว เป็นคนที่ถูกทำการทดลองสร้างอาวุธมีชีวิตภายใต้ชื่อโปรเจกต์เกสทาวโดยฮาลัวมีชื่อในการทดลองว่าหมายเลขหกขณะที่อีมิลคือหมายเลขเจ็ดตอนแรกการทดลองกับฮาลัวถือว่าประสบผลสำเร็จ แต่ฮาลัวก็หลุดจากการควบคุมและถูกตัดสินว่าเป็นการทดลองที่ล้มเหลว จากนั้นคนในโครงการพยายามพัฒนาพลังของอีมิลเพื่อผนึกฮาลัวเอาไว้อย่างถาวร เนียอีมิลได้เผชิญหน้ากับฮาลัวที่มีรูปลักษณ์เป็นสัตว์ประหลาดเต็มตัวและตื่นขึ้นอย่างฉับพลัน อีมิลบอกว่าเขาต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวกับฮาลัวเพื่อกำจัดผลข้างเคียงของพลังตัวเอง แต่เขาไม่แน่ใจว่าจะคงสติสัมปชัญญะของตัวเองได้อีกต่อไป และขอให้เนียฆ่าเขาหากจำเป็นต้องทำ จนกระทั่งอีมิลถูกฮาลัวกินเข้าไปและเนียจำเป็นต้องต่อสู้กับฮาลัวที่คลุ้มคลั่ง เมื่อเนียจัดการฮาลัวได้ ผลข้างเคียงจากการรวมร่างกันทำให้อีมิลสูญเสียรูปลักษณ์ดั้งเดิมของตัวเอง และกลายเป็นสิ่งที่มีรูปลักษณ์แปลกประหลาดไป เนียกับอีมิลมุ่งหน้าไปปลดปล่อยไคเน่จากการกลายเป็นหิน ก่อนที่ทั้งสามจะออกเดินทางเพื่อตามหาเบาะแสของ Shadow Lord และกริมมัวนัว ด้วยเบาะแสที่คนทั้งกลุ่มรวบรวมได้เกี่ยวกับ Shadow Lord นำพาพวกเขากลับไปสู่วิหารที่เนียได้พบกับกริมมัวไวส์เป็นครั้งแรก ที่นั่นพวกเขาได้เจอกับโพโพล่าและดีโวล่าซึ่งเป็นฝาแฝดที่คอยให้งานเนียเสมอในหมู่บ้าน ทั้งคู่เปิดเผยความจริงที่ยากจะเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริง แต่เป็นเพียง Replicant หรือภาชนะที่ว่างเปล่าอันเป็นผลมาจากโปรเจกต์เกสเทาเพราะเมื่อ หนึ่ง พันสามร้อย ปีก่อนมนุษยชาติเผชิญหน้ากับไวรัสที่ร้ายแรงจนแทบจะสูญพันธุ์โปรเจกต์ Gestalt คือโอกาสสุดท้ายในการเอาชีวิตรอดของมนุษย์โดยการย้ายจิตใจของมนุษย์มาใส่ในภาชนะใหม่ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถรอดพ้นจากวิกฤตไวรัสมาได้โปรเจกต์นี้ประสบความสำเร็จในเบื้องต้นจนกระทั่ง Replicant จำนวนมากเริ่มมีสติสัมปชัญญะของตัวเองทำให้จิตใจมนุษย์เดิมที่ถูกย้ายมาอยู่ใน Replicant ค่อยๆถูกขับไล่ออกไปส่วนเฉดนั้นคือจิตใจของสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมที่ถูกกลืนกินโดยไวรัสและแสดงออกอย่างก้าวร้าวเพื่อหาทางนำจิตใจของตัวเองกลับไปสู่ร่างกายที่แท้จริงเมื่อเล่าจบฝาแฝดทั้งสองก็เข้าต่อสู้กับเนียและเพื่อนของเขาจนกระทั่งดีโวล่าถูกฆ่าโพโพล่าที่โกรธแค้นแทนฝาแฝดพยายามจะลากพวกเนียให้ตายไปด้วยกันแต่อีมิลยอมสละชีวิตตัวเองหยุดโพโพล่าเอาไว้ทำให้เนียและไคเน่รอดชีวิตมาได้เนียไคเน่ไวส์มุ่งหน้าไปต่อสู้กับ Shadow Lord เมื่อชนะไปได้เนียค้นพบว่า Shadow Lord คือจิตใจของตัวเขาเองเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนซึ่งเป็นตัวทดลองต้นแบบในโปรเจกต์ Gestalt ที่เหลือเพียงสัญชาตญาณในการปกป้องโยนาเท่านั้นสาเหตุที่ Shadow Lord ชิงตัวโยนาไปเมื่อ ห้า ปีก่อนเพราะต้องการให้จิตใจโยนาได้ย้ายเข้ามาอยู่ใน Replicant ของตัวเองแต่โยนาก็ไม่อาจทำใจยึดครองร่าง Replicant ของตัวเองได้หลังจากที่ภาชนะของเธอได้พัฒนาความนึกคิดรวมถึงบุคลิกของตัวเองจนกลายเป็นตัวตนใหม่ขึ้นมาแล้วโยนายอมให้จิตใจของตัวเองหายไปขณะที่ Shadow Lord เข้าต่อสู้กับเนียอีกครั้งระหว่างการต่อสู้ไว้ใช้พลังทั้งหมดของตัวเองจัดการกับกริมัวนัวจนเสียร่างกายที่เป็นหนังสือไปเมื่อเนียสามารถเอาชนะจิตใจดั้งเดิมของตัวเองเขาก็เกิดความลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะฆ่า Shadow Lord ซึ่งเหตุการณ์นี้จะนำไปสู่ฉากจบสี่แบบได้แก่ฉากจบแบบ A เนียตัดสินใจฆ่าเกสทาวของตัวเองก่อนจะหันไปดูอาการโยนาซึ่งไม่ตอบสนองอะไรไวส์ใช้พลังสุดท้ายของเขาบอกเนียว่าโยนาจะตื่นขึ้นเมื่อมีคนพูดชื่อคนที่เธอรักมากที่สุดซึ่งก็คือเนียท้ายที่สุดโยนาก็ได้สติขณะที่ไคเน่แยกตัวจากไปด้วยเหตุผลว่าเธอมีเรื่องส่วนตัวต้องไปจัดการ Replicant ของเนียและโยนากลับมาที่หมู่บ้านและใช้ชีวิตของพวกเขาอย่างสงบสุขขณะที่เกสเทาของเนียกับโยนาซึ่งสูญเสียร่างกายได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งฉากจบแบบ B หลังจาก Shadow Lord ถูก Replicant ของตัวเองฆ่าเขาจะโทษตัวเองที่ไม่สามารถทำให้โยนามีความสุขได้ Shadow Lord นึกไปถึงเรื่องเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนตอนที่เขากับโยนายังเป็นมนุษย์ปกติซึ่งลูกสาวของเขาพยายามจะแบ่งคุกกี้ชิ้นสุดท้ายที่หามาได้ให้พ่อของเธอณเวลาปัจจุบันโยนากลับมาหาเนียและแบ่งคุกกี้ให้พ่อของเธออีกครั้งในขณะเดียวกันอีมิลที่รอดตายจากแรงระเบิดและถูกพัดมาไกลจากสถานที่ต่อสู้พยายามเดินทางกลับไปรวมตัวกับเนียและไคเน่ฉากจบแบบ C จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากฉากจบแบบ A และ B เมื่อเนียจัดการกับ Shadow Lord ได้ปรากฏว่าเฉดในตัวไคเน่คลุ้มคลั่งจนเธอไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไปทำให้เนียจำเป็นต้องต่อสู้กับไคเน่ในร่างเฉดเมื่อชนะไปได้ไทเรนเกสทาวที่เข้ามาอาศัยอยู่ในร่างของไคเน่บอกว่าเนียมีทางเลือกแค่ฆ่าไคเน่ทิ้งหรือสละการคงอยู่ของตัวเองเพื่อต่อชีวิตให้ไคเน่รวมถึงทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์อีกครั้งในฉากจบนี้เนียจะฆ่าไคเน่เพื่อหยุดความทรมานทั้งหมดของเธอหลังจากร่างของไคเน่สลายไป ไทแรนบอกเนียว่าไคเน่ขอบคุณที่เนียปลดปล่อยเธอจากความทรมานในที่สุด ฉากจบแบบ D จะเหมือนฉากจบแบบ C จนกระทั่งเนียเลือกจะสละการคงอยู่ของตัวเองเพื่อต่อชีวิตให้ไคเน่ ไทเรนอธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เนียเคยทำความทรงจำและสิ่งที่บ่งชี้ว่าเนียเคยมีตัวตนจะถูกลบหายไปทั้งหมด จะไม่มีใครจดจำเขาได้แต่เนียก็ยืนยันเจตนารมณ์ของตัวเอง หลังจากนั้นไคเน่ได้สติขึ้นมาโดยมีโยนามาขอบคุณที่ไคเน่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ ระหว่างที่ไคเน่พยายามลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนตัวเองจะหมดสติไป และพบว่าเหมือนเธอจะลืมเรื่องบางอย่างที่สำคัญมากๆ แต่ไคเน่ก็ไม่สามารถนึกได้ว่าเรื่องนั้นคืออะไร หมายเหตุฉากจบนี้จะเป็นฉากจบหลักที่นำไปสู่เนื้อเรื่องในเกม Nier Automata นะครับ ช่วงข้อมูลเสริมจริงๆเกมนี้ถูกแบ่งออกเป็น สอง ภาคที่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ ภาคที่ผมเพิ่งเล่าไปคือ Nier Gestalt ส่วนอีกภาคจะใช้ชื่อว่า Nier Replicant ในภาคนี้ตัวเลขปีกับความสัมพันธ์ของตัวละครจะเปลี่ยนไปเช่น เนียจะกลายเป็นพี่ชายของโยนาแทนที่จะเป็นพ่อลูกกัน ปีที่เริ่มในปฐมบทของเกมจะกลายเป็นปี สองพันห้าสิบสาม แทนที่จะเป็นปี สองพันสี่สิบเก้า แต่เส้นเรื่องเท่าที่ตามตรวจสอบดูเหมือนกับภาค Gestalt ทุกอย่าง แต่จะเพิ่มฉากจบแบบ E เข้ามาซึ่งผมจะขอเล่าแค่ส่วนนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าฉากจบแบบ E มันเป็นส่วนขยายของเนื้อเรื่องที่ไม่มี cutscene เนื่องจากฉากจบนี้เป็นบทบรรยายในหนังสือ Exclusive ชื่อ Grimoire Nier ที่ขายเฉพาะในญี่ปุ่น ในฉากจบแบบ E ของภาค Replicant จะเป็นเหตุการณ์หลังจากฉากจบแบบ D ไคเน่จะเริ่มฝันร้ายและออกเดินทางค้นหาบางสิ่ง ที่ตัวเธอเองก็บอกไม่ได้ว่าคืออะไรและทำไม ซึ่งการเดินทางของไคเน่จะพาเธอมาพบกับอีมิลและ Replicant ของเนียที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในที่สุด ข้อมูลเสริมเรื่องที่ สอง เกี่ยวกับที่มาของเฉดในตัวไคเน่ แรกเริ่มเดิมทีไคเน่ไม่ได้มีเฉดในร่างกาย แต่เธอมักถูกมองว่าแปลกประหลาดในหมู่บ้านของตัวเอง เนื่องจากสภาพร่างกายที่มีสองเพศในคนคนเดียว แต่ไคเน่ชอบจะแต่งตัวแบบผู้หญิงมากกว่า ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่มาของการแสดงออกอย่างก้าวร้าวและฉุนเฉียวของไคเน่ เธอเติบโตมาโดยการเลี้ยงดูจากคุณยายที่เธอรักมาก แต่แล้ววันหนึ่งฮุกได้บุกโจมตีและทำลายบ้านของเธอ เหตุการณ์นี้ทำให้ยายของไคเน่ถูกฆ่าส่วนไคเน่ที่บาดเจ็บหนักถูกปล่อยให้ตายช้าๆ อย่างไรก็ตามเธอได้พบกับเฉดชื่อไทเรนที่เข้ามาสิงสู่ในร่างของไคเน่ทำให้เธอรอดชีวิตมาได้ แต่ในขณะเดียวกันความเกลียดชังที่เธอมีต่อเฉดยิ่งทวีคูณมากขึ้น หลังจากนั้นไคเน่ก็ฝึกฝนการเอาชีวิตรอดและการต่อสู้เพื่อตามล่าฮุกจนเธอได้เจอกับเนียในที่สุด จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง Nier Gestalt เป็นยังไงบ้าง จริง ๆ เกมนี้มันมีปัญหาอยู่จุดเดียวในความคิดของผมคือชุดของไคเน่นี่แหละ มัน fan service จนน่าเกลียดไปไหมก็ไม่รู้อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ในด้านเนื้อเรื่องผมค่อนข้างชอบเพราะดูแล้วซับซ้อนแต่ไม่สับสน มีหักมุมแบบกำลังดีไม่ได้หักมุมแบบคนดูนั่งเกาหัวและถามตัวเองว่าอะไรของมันวะ แต่ยังไงก็ตามมันก็มีเนื้อเรื่องส่วนที่ยังไม่เคลียร์อีกหลายอย่างเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ส่วนใครอยากเสริมอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวมาอ่านทีหลัง เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ตามสบาย เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีผู้ชมทุกท่าน